สวัสดีจ้าพ้อกับช่องแม่เขียวพาเลาะเนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นโอกาสดีแม่เขียวได้มายามหลุมนำแฟนจ้ะ เพิ่นเฮ็ดหลุมไว้ล่อปลา เบิ่งนำกันค่ะว่าหมานบ่ มีบ่หลุมนี่พ่อ ยามมาแล้วหลุมหนึ่งจ้ะ ได้
นี่คือบ่หลายตัว
เคิ่งคูแล้ว
สี่ห้าตัว
ถือว่า
คือสี่ห้าตัวนะ
หลุมนี้บ่ปานใดค่ะ แต่ว่าหลุมนี้ได้เคิ่งคูนี่หลุมเดียวนี่ ได้หลุมนี้ได้แค่สามตัว มีแค่สามตัว
สี่
สี่ตัว โอ้ สี่ตัว อันนี้หลุมเจ้าเฮ็ดไหมอะพ่อมึง
เขาจะแบบว่าพร้อมกันอยู่แล้ว
เดี๋ยวคือว่าเฮ็ดไว้สองหลุม
สาม
เด้
ไม่พูดอะไรไม่พูดสม
เดี๋ยว ย่างไปอีกหลุมหนึ่ง สิหมานบ่ เขากำลังหมานค่ะ เขากำลังกลม ตี 4 ครึ่งนะคะ ตอนนี้
พยายามใช่ ไหนปะ
หลุมมันได้เคิ่งอยู่
ฮะ
หลุมมันได้เคิ่งคุ
ว้าย ปลายังใช่มั้งอ่ะ
ปลาดุกดอๆ คือเก่าน่ะ
ปลาดุกหน่อยมาใส่มาคือว่า
นี่แม่หลุมนี่แม่
หลุมนี่ก็จะบ่ถึงอยู่
ถืกบ่
บ่เหลือแล้วทั้ง
นี่หลุมที่สอง
บ่เหลือ ว้าย นี่แต่แนวเดียว แม่
มีแต่แนวเดียว
ง มาแต่ใส่ปลาดุกหน่อย
เนาะ
วันนี้เต็มหลุมหมกกวากตัววัน
เจ้
ได้เต็มคู่นี่ไหม
ปลาดุกดอดอแล้วพี่น้อง ไม่รู้ว่าเห็นบ่ เพิ่นเห็นบ่วะ ดุกดอดอเลย
ว่าไงเนี่ย
ก็งักยาก มุ้ยพอเอาไซออกแล้วบ่
บ่ ผมลงไปเบิ่ง
เอายากอยู่ดิ ไปมันๆ ไป โอ้ย แต่ว่าหลุมนี่ ตัวน้อยก็หลุมหันเนาะ
ลูกใหม่ มันมาใส่อวด
ทอดกับเต้าหู้มื้อคืน บักเพียวว่าแซ่บบักแซ่บแน่พ่อลุง
แซ่บนะ ตากแดดนะ
นี่เราแดดเดียวมื้อวานนี่
ตากแดดแล้วสิเล็กน้อยกิน
มันกรอบเนาะ มันทอดกรอบ มันบ่นี่
ทอดหัวที่คอหน่อยว่ะ
หลุมนี้ก็ โอ้ นั่นๆๆ แต่หลุมนี้มันเอายากก็หลุมหันอยู่ มันตัวน้อยกว่า
บ่ มันบ่ตาย
มันบ่ตาย แม่ป้าหมอแล้วรอไว้ใส่ใส่หมู่บ้านกลนไป โอ้
เจ้า
อย่าว่า
กำเลย
ชื่อใส่เหรอดูนี่
นั่นดีๆเด็กอยู่ บ่ถึง
บ่แมนบ่มีที่พอมา ไปแล้วดิ
บ่อยู่นี่ล่ะ ดีเลยเด็กอยู่
อยู่ใต้นี่มันหมุนเข้าไปใต้นี่
เป็นคาราเบล โอเคบ่
โอเค เดี๋ยวเลย โอ้โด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 แน่แน่แน่ไม่นี่อีกเหรอ
เดี๋ยวบอกเลย
ข่อยยังเอาว่าเป็นเอาจังใดล่ะวะที่นี่
แต่หัวมันใส่ขี้ดินตัวเนาะ ไหนไป
ยางให้ผมตัว โกนบ่ได้จับเก่งปานนั้นนี่ เอา อีกตัวหนึ่งบ่เห็นว่ะ
นี่ล่ะ
บ่มันหมุนเข้าไปในพี่แม่นลึกในไหน อัน หมองนี่ก็ปล่อยปลาเลี้ยงคือกันเด้พี่น้องแต่ว่าบ่ลง
โอ้ปลาเลี้ยงมันบ่ลงอยู่แล้ว
แม่นเขากำลังกลมเขากำลังสิสอดเด้อค่ะนี่ กลมแล้ว เมื่อวานได้เต็มคูนี่มื้อนี้ได้ครึ่งคู มีแต่อีดุดอดอ หมดละมั้ง0,000ละสองมือ สองคู่ เห็นบ่มันสิมีไม่อยู่บ่พ่อใหญ่เทพ
โอ้ มาแล้วไม่หอด เรื่องกันมากเลย หอกินเลยตรงไหนเพิ่น น่ะเกี่ยวเขาเพิ่นไม่ตัว เคยเห็นบ่
ทอดกรอบพี่น้องมากคักลูกข่อยบ่เคยมาทอดกรอบ บ่ข่อยตำบักหุ่งกินแลงสามมื้อ มื้อคืนนี่กับทอดปลาดุกนี่ล่ะย่างไว้มื้อคืนนี่แดดหนึ่ง เอ้ยทอดมื้อคืน แดดหนึ่งกรอบๆเนาะโอ้ยสุดยอดเอามีป้องเขาบ่พ่อ เอาเฮ็ดทางเขาอยู่ เอาขี้ดินหนองมาล่อแม่นบ่ เอาขี้ดินหนองมาล่อมันถือกินกะนี่ พยายามใส่มาบ่นี่ ข่อยพยายามใส่มันเจ้าอยู่เด้
เออกับมาดิ เจ้าถ่ายรูปเป็น
เอาไว้นี่เลยบ่เฮือเอาลงไปนำ ไฟหม้อแวดข่อยก็ใส่หัวบ่ได้พี่น้อง ไป ลงไปยาม ใส่กันค่ะ ไปค่ะยามไซต่อเบิ่งพี่น้องต้นเขาน้ำข่อยได้นี่เบิ่งนี่ บ่2 เมตรบ่อยู่ นี่ บ่2 เมตรบ่อยู่เลยต้นเขาท่านได้เป็นห่วงนี่นี่ เป็นห่วงเลยลมปูลาดฟาดขึ้นไหนบุ อยู่ น้าพอลุงกับเขางามครับ เออ งามงามงาม ยามไซยามไซกันค่ะ ใส่หางของตัว โอ้
เรื่องน้ำบ่ในบ้านนี่
โอ้ บุ้ยกบโดดลงน้ำต่ำ ฮอดแล้วบ่ ฮอดแล้วเหรอ มันบ่
นี่ต้มง่อย
อ๋อบ่ ตรง หายใส่ใส่
ขึ้นไป
โอ้ใส่นี่ตรง ยามตรงยามตรง
ก็ได้กินหรอกครับใส่ตุ่มกิน
ใส่ตุ่มหมาค่ะบ่ติ
เดี๋ยวก็อะไร
หมาก็เลาะ
ไปก่อน
ลงหมดไป
นี่ น่ะมันไหลข่อย
โอ้
ก็พอร้อยสามสี่ตัวยืด
ใส่ได้ปลาคอสามที่ตัวโอ้ยหยังก่อ
ตรงว่ะ
ตรงหน่อย สามสี่ตัว
น้ำมันเหมือดเนี่ยมันไหลข่อย
น้ำบ่ไหล บักกะนี่บ่เกิดบ่ปีนี้ บักบวบหน่อย อันนั้นมันต้นเขาเฮ้ยหญ้าเนาะปลูกอย่างเนาะ
พ่นเขาตัวเนาะ
เฮ้ยเอามาเหน็บเพิ่นเอามาเหน็บบ่
บนนี้ มัน
มันเกิดเองบ่ อ๋อ อิหยัง เก็บกระดาษความ
คอหน่อย
โอ้ยคอเต้นออก
เหยียบแล้ว
หมูบวบน้อย เออ เป็นเคียแม่นบ่ แม่นแล้วของ หมูบวบน้อยมีแต่ดอกแต่ว่าคันได้มีอันนี้ ปลาเพิ่นเต้นออก
แต่มันเป็นแบบนั้น มันใช่กัน
นี่ใส่ เอาก็ได้ถอดบ่ที่นี่
เลิก
นี่วัง มีบ่ หมานไม่หมาน มีบ่
จับ บ่ดังสวกสัก หยังเฮ็ดบ่
ไปเบิ่งค่ะ ไปเบิ่งในไซนี่ มีหรือเปล่า โอ้ มันส่องบ่ฮอด
บ่ถึง มันหยัง
มันส่องบ่หัน
บักหอยกับปลาดุกน้อยสามสี่ตัว
<laughs> ปลาสองตัว
เนี่ย
ปลาสองตัวพี่น้อง บ่ถืก บ่หมานคือหลุม หลุมจังหมาน น้ำบ่ไหลหรือว่าจั่งใดของ
น้ำไหล เออ
เอาหยัง
ติด
ใส่ไว้คือเก่า บ่หมาน บ่คือ เนี่ย มื้อวานได้มาก็ได้ปลาดุกก็ได้เอามาปล่อย ผู้เฒ่าเพิ่นเอามาปล่อยใส่สานี่ ได้เต็มคูเนาะพี่น้อง นั่งนี่ หรือว่าไว้ส่ำนั้นนึงบ่ ไปเฮา ตี 4 ครึ่ง ตอนนี้ก็สิตี 5 แล้วล่ะ ตี 5 แล้ว ข้าวงาม แต่ว่าสู้ของพ่อลุงบ่ได้ ของพ่อลุงท่วมคันแท ถ้าได้ออกฮวงท่วมคันแท เพียงบักแอวข่อย ข่อยสูง 165 เอา ถ้าได้ออกฮวงอยู่เพียงบักแอวข่อยล่ะ ออกฮวงมานี่เดี๋ยวพ้อลมพ้อฝน โอ้ เกี่ยวข้าวล่มแท้เนาะข่อยปีนี้ ไปค่ะ เมือบ้านกันพี่น้อง หมานอยู่หมานหลุม เดี๋ยวอีดุกเคิงคุนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ ช่องแม่เขียวพาเลาะนำเด้อค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีค่ะ